กราบเรียนท่านผู้ชมผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับทางช่อง BNK31 GAMER ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงผู้เล่น PUBG Mobile ทุกท่าน ขณะนี้ทางช่อง BNK31 GAMER ได้ทำการสร้าง clan ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย โดยใช้นามว่า Welcome to Thailand โดยในเกมใช้ชื่อเป็น WC to Thailand เนื่องจากข้อจำกัดของตัวอักษร ผู้เล่น PUBG Mobile ท่านใดที่สนใจเข้าร่วม clan สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ โดยก่อนหน้านี้มีผู้เล่นหลายท่านไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไขการรับสมาชิก ทางช่อง BNK31 GAMER จึงขอแจ้งเงื่อนไขใหม่ดังนี้ โดยจะไม่มีเงื่อนไขและกฎเกณฑ์ใดๆในการรับสมาชิก แต่รบกวนผู้เล่นทุกคนที่สนใจเข้าร่วม clan และได้เข้าร่วม clan แล้ว หากทุกท่านสะดวกที่จะเปลี่ยนชื่อ รบกวนทุกท่านเปลี่ยนคำนำหน้าเป็น WCTS โดยตัว C เป็นตัวเล็ก โดยนี่ไม่ใช่ข้อบังคับ และข่าวประชาสัมพันธ์มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับอยู่กับผม BNK31 GAMER คนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับและเราก็อยู่ในช่วงของ PUBG New State ข่าวสั้นนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 12 แล้วนะครับ EP นี้นะครับเกิดขึ้นเนื่องจากผมไปเปิดเจอเว็บไซต์หนึ่งนะครับที่เขาออกมาระบุว่า PUBG New State นะครับจะเปิดให้เล่นกันในเดือนสิงหานะครับซึ่งมันไม่ตรงกับเว็บไซต์อื่นๆนะครับที่เขาออกมาเปิดเผยนะครับซึ่งเว็บไซต์อื่นเนี่ยเขาระบุว่ามันจะเปิดในช่วงของปลายปีนะครับซึ่งที่ระบุชัดเจนที่สุดนะครับก็คือไตรมาสที่3นะครับไตรมาสที่3นะครับก็คือช่วงเดือน 7 ถึงเดือน9นะครับหรือว่าช่วงปลายปีนี่แหละนะครับไอ้ข้อมูลที่ว่าจะเปิดในช่วงของไตรมาสที่3นะครับเดือน 7 ถึงเดือน 9เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่หลายเว็บไซต์พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับแต่ว่ามันดันมีเว็บไซต์หนึ่งครับทุกคนมันเป็นเว็บไซต์ของคนไทยนี่แหละนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะเขาได้ออกมาเขียนบทความในเว็บไซต์ของเขานะครับว่า PUBG New State เนี่ย จะเปิดให้เล่นในเดือนสิงหานะครับซึ่งเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง BNK31 GAMER กันด้วยนะครับและก็เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารต่างๆนะครับสำหรับ PUBG New State นะอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เล่น pubgmobile นะยังไม่มี clan นะครับแล้วก็สนใจเข้าร่วม clan เดียวกันกับผมเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจได้เลยนะครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับข้อมูลนี้นะครับมาจากเว็บไซต์ Game Monday นะครับดูๆแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นเว็บไซต์ของคนไทยเนี่ยแหละครับเนื่องจากว่าแต่ละโพสต์เนี่ยมันเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะ สำหรับหัวข้อของเขานะครับเขาเขียนว่าเกมเมอร์ให้ความสนใจ PUBG New State มียอดลงทะเบียนทะลุ 20 ล้านนะครับ ต่อครับก็เขียนว่า Krafton เจ้าของเกมแนวเอาชีวิตรอด Battle Royale ชื่อดังของโลกได้มีการประกาศเปิดเกมเวอร์ชันใหม่ของแฟรนไชส์ดังกล่าวในชื่อ PUBG New State สำหรับแพลตฟอร์มโทรศัพท์มือถือที่ปัจจุบันเกมมียอดลงทะเบียนล่วงหน้าทะลุ 20 ล้านคนเข้าไปแล้ว เฉพาะระบบ Android เท่านั้น เพราะ iOS ไม่สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ แล้วเกมมีกำหนดเปิดตัวในช่วงเดือนสิงหาคมในปีนี้นะครับ ซึ่งผมขอบอกไว้นะตรงนี้นะครับว่าสำหรับ iOS นะ มันมีข่าวมาแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนสิงหานะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ระบุวันเวลานะครับว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนตอนไหน แต่ที่แน่คือจะมาในเดือนสิงหานะครับ มาอ่านกันต่อนะครับสำหรับบทความของเขานะ เขาเขียนต่อว่าการปรับเปลี่ยนในเรื่องของคอนเทนต์สนุกยิ่งขึ้นด้วยอุปกรณ์และความสามารถมากมาย รวมถึงทักษะการหลบหนีด้วยอุปกรณ์ต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นโดรนและอื่นๆ ตัวเกมจะยานพาหนะต่างๆ อันที่จริงผมคิดว่าเขาน่าจะเขียนว่าตัวเกมจะมียานพาหนะต่างๆนะครับ อันนี้เขาน่าจะเขียนตกไปนะ ต่อครับก็เขียนว่าตัวเกมจะมียานพาหนะต่างๆ ที่ใช้สำหรับเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระบนพื้นที่กว่า 8x8 กม. ก็คือกิโลเมตรนั่นแหละนะครับ ใช่หรือเปล่าวะ มันย่อมาจากกิโลเมตรหรือเปล่าวะ ต่อมานะครับก็เขียนว่างัดอาวุธหลากหลายออกมาใช้ในสนามรบต่อสู้ในแบบของคุณ พร้อมสัมผัสความมันของ Battle Royale มากกว่าที่เคย หากใครสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมคลิกที่นี่ ก็ผมลองคลิกไปแล้วนะครับ มันคลิกไปมันก็จะไปโผล่ในหน้าของตัวเกมใน Play Store นะครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่คลิกเข้าไปนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดเสริมใน ข้อมูลนี้นะครับสำหรับข้อมูลนี้นะผมไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่ามันผิดเพี้ยนไปจากข้อมูลของหลาย ๆ เว็บไซต์ที่เขาได้ออกมาพูดถึงนะครับ สำหรับเว็บไซต์ส่วนใหญ่นะครับที่เขาได้ออกมาเปิดเผยเนี่ยโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาพูดสำหรับเรื่องของการเปิดตัวเกมนะครับสำหรับการเปิดตัวเกมเนี่ยทางแฟนเพจของ PUBG New State นะครับได้ออกมาพูดเองเลยว่ายังไม่มีข้อมูลที่แน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพประกอบนะครับเขาเพิ่งออกมาเปิดเผยเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วนะครับ สำหรับเว็บไซต์นี้เขาเอามาจากไหนไม่รู้นะว่าจะเปิดในช่วงของเดือนสิงหานะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่อย่างแน่นอนนะครับและก็ข้อมูลของ iOS นะครับล่าสุดนะเมื่ออาทิตย์ก่อนเลยน่าจะเป็นช่วงวันศุกร์นะครับถ้าจำไม่ผิดเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่า iOS เนี่ยจะเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าช่วงเดือนสิงหาแต่เขาไม่ได้ระบุว่าเป็นวันไหนนะครับแล้วก็เวลาไหนและยังคงไม่มีใครแน่ใจว่ามันจะมาช่วงต้นเดือนกลางเดือนหรือว่าปลายเดือนนะครับมันจึงทำให้ผมมั่นใจได้เลยนะครับว่าการเปิดตัวเกมเนี่ยมันจะไม่เปิดในช่วงเดือนสิงหาอย่างแน่นอนนะครับสาเหตุก็เพราะว่าเขาได้เปิดเผยมาแล้วว่า iOS เนี่ยจะเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าเดือนสิงหาเพราะฉะนั้นตัวเกมมันต้องเปิดหลังเดือนสิงหาอย่างแน่นอนนะครับมันต้องเปิดหลังจากที่ปล่อยให้ iOS ลงทะเบียนล่วงหน้านั่นแหละนะครับถ้าเอาเข้าใจแบบง่ายๆนะและก็อีกสาเหตุหนึ่งนะครับก็คือไอ้ตัว PUBG New State Alpha Test นะครับรอบที่2ยังไม่มานะครับ อันนี้ก็ยิ่งทำให้ผมมั่นใจเข้าไปใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเกม PUBG New State เนี่ยในแอปแท็บๆนะครับหรือว่าในเว็บไซต์โดยตรงของเขาเนี่ยกราฟตอนหรือว่าอะไรเนี่ยเขาได้ออกมาระบุแล้วนะครับว่า PUBG New State Alpha Test เนี่ยจะเปิดให้ทดลองครั้งที่ 2 ถึงครั้งที่ 3 นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะมีครั้งที่ 3 หรือเปล่า แต่ว่าครั้งที่ 2 เนี่ยจะมาแน่ๆนะครับ และก็ iOS เนี่ยยังไม่ได้ทดลอง Alpha Test เลยนะครับ อย่าลืม ซึ่งมันจะเป็นไปได้ไหมที่ตัวเกมจะเปิดให้เล่นโดยที่ยังไม่ได้ทดสอบ Alpha Test ใน iOS นะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็น้อยมากนะที่มันจะเป็นไปได้นะครับ โอเคนะครับ หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้หรือว่ายังไม่ทราบข้อมูลล่าสุดนะครับสำหรับข้อมูลของ iOS และก็การเปิดตัวเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าคร่าวๆ ไม่ใช่คร่าวๆเดี๋ยวเป็นข้อมูลล่าสุดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับแบบสั้นๆเลย ก็คือวันเปิดตัวเกมนะครับข้อมูลล่าสุดที่ทุกเว็บไซต์พูดตรงกันนะครับก็คือว่าจะเปิดในไตรมาสที่3นะครับก็คือเดือน 7 ถึงเดือน 9 นะแต่จะมีบางเว็บไซต์ที่เขาวงเล็บไว้ว่าปลายปีนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นความหมายเดียวกันนะครับส่วน iOS เนี่ยข่าวเมื่อสัปดาห์ก่อนเลยนะครับ ก็คือว่า iOS จะเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าในเดือนสิงหาแต่ว่าไม่ได้ระบุวันเวลานะครับอันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีในเดือนหน้านะครับและหลังจากที่ปล่อยข้อมูลนี้มานะครับยังไม่มีข้อมูลอื่นที่เว็บไซต์เขาได้ออกมาเปิดเผยยังไม่มีนะครับอันนี้ผมการันตีเลยว่ายังไม่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ PUBG New State Alpha Test นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของไอเนี่ยเปิดตัวเกมเนี่ยยังไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็คือทำได้แค่รอนะครับรออย่างเดียว ผมก็ไม่มั่นใจว่าต้องรอไปถึงเมื่อไหร่นะครับตอนนี้ผมก็รอจนแก่แล้วนะรอตั้งแต่เดือนกุมภานะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารมาตลอดนะครับซึ่งมันก็อย่างที่เห็นนั่นแหละนะครับยังไม่มาสักทีขนาดเว็บไซต์ของทาง PUBG New State เองเนี่ยเขาก็ยังไม่มีข้อมูลเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนสำหรับข้อมูลนี้ที่ทางเว็บไซต์ได้ออกมาเปิดเผยนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้เชื่อนะครับสาเหตุก็อย่างที่ผมพูดให้ฟังนั่นแหละนะครับแต่สำหรับใครที่ไปเจอข้อมูลที่แบบน่าสนใจนะครับก็สามารถเอามาแลกเปลี่ยนกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเอาละนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก่อนจากกันไปฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง BNK31 GAMER กันด้วยนะครับ และก็เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับ PUBG New State นะครับทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ